มาคัส แรชฟอร์ด และเจสซี่ ลินการ์ดสองคนนี้ครับมาจากโรงเรียนเล็กๆแห่งหนึ่งครับที่ชื่อว่า เฟล็ทเชอร์ มอส เรนเจอร์ แมนยูไนเต็ดนั้นเป็นหนี้ทางจิตใจของทีมเล็กๆทีมนี้เราสามารถพูดได้ครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Footballista ครับ เดี๋ยวผมจิตกร ศรีคำเครือ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับ ความภาคภูมิใจของสโมสรฟุตบอลในระดับอาชีพนะครับ ส่วนหนึ่งเราต้องยอมรับครับว่าการเติบโตของเด็กชุดเยาวชนเนี่ยแหละครับ เป็นสิ่งที่น่าจับต้องมากๆ และถ้าเป็นกลุ่มเด็กเยาวชนที่มาจากเด็กท้องถิ่นด้วยนะครับ คิดดูครับว่ามันจะทำให้หัวใจพองโตขนาดไหน แมนยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในทีมนั้นครับที่มีวัฒนธรรมมีรากฐานอันเหนียวแน่นพอสมควร ในการพยายามปลุกปั้นเด็กดาวรุ่งที่เป็นเด็กท้องถิ่นจริงๆเป็นแมนคูเนียนเนี่ยนะครับขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ให้ได้ ซึ่งณปัจจุบันนี้ มาคัส แรชฟอร์ดและเจสซี่ ลินการ์ดครับเป็นตัวอย่างที่จับต้องได้และถ้าล้วงลึกลงไปอีกนะครับสองคนนี้ครับมาจากโรงเรียนเล็กๆแห่งหนึ่งครับที่ชื่อว่า เฟล็ทเชอร์ มอส เรนเจอร์ ครับ วันว่านี่คือโรงเรียนฟุตบอลในระดับรากหญ้าครับซึ่งถ้าจะบอกว่าแมนยูไนเต็ดนั้นเป็นหนี้ทางจิตใจของทีมเล็กๆทีมนี้เราสามารถพูดได้ครับ เฟล็ทเชอร์ มอส เรนเจอร์ เนี่ยเป็น โรงเรียนฟุตบอลที่อยู่ใจกลางเมืองแมนเชสเตอร์ครับแต่ไม่ได้ทำทีมอะคาเดมี่แบบจริงจังถึงขั้นว่าลงแข่งขันในระดับที่สมาคมฟุตบอลอังกฤษรองรับนะครับเพียงแต่ว่ามีใบประกาศจาก FA ครับสามารถฝึกสอนฟุตบอลให้กับเด็กๆได้ และจุดประสงค์ในการจัดตั้งก็คือมอบโอกาสให้กับสังคมมากกว่า พวกเขาเปิดรับสอนเด็กๆให้เริ่มเล่นฟุตบอลอย่างถูกต้องตั้งแต่อายุ 3-4 ขวบเลยครับมีเปิดสอนให้กับผู้พิการด้วยซึ่งเป้าหมายเช่นนี้ครับทำให้บ่อยครั้งพวกเขาไม่มีเงินมากพอที่จะสามารถขับเคลื่อนองค์กรได้จึงต้องเปิดรับอาสาสมัครเข้ามาสอนฟุตบอล ให้กับเด็กๆและก็ผู้พิการในช่วงวันหยุดด้วยครับซึ่งพวกเขาคิดค่าธรรมเนียมในการสอนเพียงแค่สัปดาห์ละ2ปอนด์เท่านั้นคือถ้าเทียบกับในระบบเข้าสู่ทีมอะคาเดมี่แบบจริงจังในระดับสโมสรนะครับบางครั้งอาจจะต้องใช้เงินถึงในระดับ 150 ถึง 200 ปอนด์ต่อเดือนถ้าเทียบกับ Fletcher Moss Ranger แล้วสัปดาห์ละ2ปอนด์นี่เดือนหนึ่งไม่ถึง10ปอนด์เองนะครับ และด้วยเป้าหมายที่วางอย่างแข็งขันตรงนี้แหละครับทำให้พวกเขาได้รับความช่วยเหลือ จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกครั้งที่ขาดทุนทรัพย์หรือว่าขาดบุคลากรนะครับปีศาจแดงก็จะเข้ามาช่วยเหลือทันทีแม้ว่าในการช่วยเหลือแต่ละครั้งยูไนเต็ดไม่ได้เรียกร้องอะไรเป็นการตอบแทนครับ นอกจากนี้ยังมีการส่งบรรดานักฟุตบอลเนี่ยมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆเสมอครับซึ่งตรงนี้แหละครับมันเป็นการเกื้อกูลซึ่งกันและกันเฟรเชอร์มอสกลายเป็นแหล่งที่แมนยูไนเต็ดสามารถเข้ามาช้อนเอานักเตะที่ดีที่สุดของทีมอะคาเดมี่ไปอยู่ในสโมสรได้ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาได้ตัวแรชฟอร์ดและลินการ์ดมาเดฟเฮอร์ล็อกนะครับคนนี้เป็นหัวหน้าฝ่ายพัฒนาการของ เฟรเชอร์มอส เรนเจอร์ครับเขาบอกว่าภูมิใจมากกับการที่เห็นแรชฟอร์ดนั้นเข้าไปอยู่กับสโมสรยิ่งใหญ่อย่างยูไนเต็ดและเขามั่นใจอยู่เสมอครับว่าแรชฟอร์ดเป็นเด็กที่เก่งเหลือเกินเห็นมาตั้งแต่เด็กๆเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้สิ่งที่เขาหวังก็คืออยากเห็นเด็กคนอื่นครับก้าวตามรอยเท้าของแรชฟอร์ดให้ได้เพราะเมื่อมีสักคนหนึ่งที่กลายเป็นไอดอลเป็นขวัญใจเป็นแบบอย่างมันคือแรงบันดาลใจก้อนใหญ่ครับและนั่นเท่ากับว่าชุมชนจะมีแบบอย่างที่ดีและสามารถขับเคลื่อนกลายเป็นสถานที่ที่มีคุณภาพได้คำถามก็คืออะไรที่ทำให้ทีมบ้านๆทีมนี้ซึ่งเม็ดเงินก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรสามารถพัฒนาเด็กขึ้นมาสู่ระบบอะคาเดมี่ของทีมฟุตบอลอาชีพได้และเอาตัวรอดได้ด้วยนะครับคำตอบก้อนใหญ่น่าจะเป็นสิ่งแรกที่พวกเขาใส่ไปในหัวของเด็กๆเหล่านั้นครับนั่นก็คือการมีความสุขเมื่อได้เล่นฟุตบอล และในวัยขนาดนี้ เรื่องผลแพ้ชนะไม่ใช่เรื่องจำเป็นครับแม้ว่าจะโด่งดังในการส่งนักเตะดีๆให้กับปีศาจแดงนะครับแต่พวกเขาก็ไม่ได้เป็น partner กันโดยตรงไม่ได้มีการเซ็นสัญญาถึงขั้นว่านักเตะจากเฟรชเชอร์มอสจะต้องไปเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดทีมเดียวแม้ว่าถ้าเกิดมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นนะครับเม็ดเงินมากมายจะไหลเข้ามาไม่มีการขาดทุนแน่ๆหมดปัญหาในเรื่องปวดหัวที่ต้องหาเงินเข้าสู่ทีมแต่พวกเขามองว่าอยากให้มันเป็นเรื่องยุติธรรมสำหรับเด็กๆมากกว่าครับ ที่ได้รับโอกาสเลือกที่ที่เหมาะสมจริงๆเหมือนที่ครั้งหนึ่งครับตอนอายุ 11 ขวบมาคัส แรชฟอร์ดก็เคยได้รับข้อเสนอจากทั้งแมนยูไนเต็ดและก็แมนซิตี้ซึ่งต้นสังกัดก็ให้เด็กเลือกเองครับเฟรชเชอร์มอสเรนเจอร์มองว่าตรงนี้แหละครับสำคัญนอกจากปลูกฝังการเล่นฟุตบอลอย่างมีความสุขแล้ว ต้องมีความยุติธรรมให้กับเด็กๆเหล่านี้ด้วยไม่ใช่ต้องมีการเซ็นสัญญาเพื่อส่งให้ทีมใดทีมหนึ่งขึ้นอยู่กับเด็กครับว่าเหมาะสมกับที่ที่นั้นหรือเปล่า ฉะนั้นเราจึงเห็น เด็กหลายๆคนจากเฟรชเชอร์มอสเนี่ยฮะไปเติบโตกับอีกหลายๆสโมสรทั้งระดับสูงและระดับล่างโรชเดลวัตฟอร์ดสโต๊กมีครบหมดครับ ตรงจุดนี้ครับเดฟเฮอร์ล็อกเคยเล่าให้ฟังว่าเมื่อหลายปีก่อนเคยมีสโมสรพรีเมียร์ลีกทีมหนึ่งครับเข้ามาเสนอสัญญาในการเป็น partner ซึ่งพวกเขาตอบปฏิเสธ ปรากฏว่าทีมพรีเมียร์ลีกทีมนั้นครับขู่ว่าจะมาดูฟอร์มนักเตะของคุณเนี่ยทุกสัปดาห์เลยแล้วจะดึงนักเตะของคุณไปให้หมดทีมเลยถึงขั้นนั้นครับแต่เดฟเฮอร์ล็อกก็ไม่ได้ครั่นครามอะไรครับซึ่งเขาก็ขอความช่วยเหลือไปถึงทาง FA ครับยื่นมือเข้ามาช่วย เพราะเขามั่นใจครับว่าเด็กต้องมีทางเลือก ในวันที่แรชฟอร์ดประเดิมสนามให้กับยูไนเต็ดทีมชุดใหญ่ครับในการลงเล่นฟุตบอลถ้วยยุโรปยูโรปาลีกเจอกับมิเชแลนด์แล้วก็ยิงคนเดียว2ประตูนะครับเดฟเฮอร์ล็อกบอกว่าโอ้โหวันนั้นนี่แทบร้องไห้ด้วยความปลื้มปิติครับเฟรชเชอร์มอสเรนเจอร์ส่งนักเตะฝีเท้าดีไปอยู่กับหลายสโมสรทั่วประเทศครับแต่แมนยูไนเต็ดคือทีมแรกที่ได้โอกาสก่อนใคร เพราะมีความสัมพันธ์อันดีและแรชฟอร์ดก็ไม่ใช่นักเตะคนแรกครับที่ทำอย่างนั้นได้เกือบ30 ปีก่อนครับเวสบราวน์ก็มาจากที่นี่ครับหรือหลังจากนั้นแดนนี่เวลเบกก็มาจากที่นี่ครับ อย่างไรก็ตามครับอย่างที่เล่าไปก่อนหน้านี้ ความสำเร็จของบรรดานักฟุตบอลเหล่านั้นไม่ได้แปรผันทำให้เฟรชเชอร์มอสมีรายได้เพิ่มขึ้นเพราะเมื่อนักเตะเติบโตเข้าไปสู่อะคาเดมี่ของระบบสโมสรแล้วรายได้ส่วนใหญ่มันก็ตกอยู่ในตัวสโมสรและก็ตัวนักเตะครับไม่ได้ตกมาถึงตัวของโรงเรียนเฟรชเชอร์มอสดังนั้นปัญหาเรื่องการเงินจึงเป็นปัญหาเรื่องใหญ่มากครับ พวกเขาพยายามทำเพื่อสังคมแต่รายได้ก็น้อยนิดเงินทุนมันก็ร่อยหรอลงไปเรื่อยๆเพราะค่าธรรมเนียมก็ถูกเหลือเกิน เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้กับเด็กด้อยโอกาสทั้งหลายถ้าพูดให้เห็นภาพกว้างๆนะครับเฟรชเชอร์มอสมีทีมฟุตบอลของตัวเองเนี่ยตั้งแต่รุ่นอายุ4ขวบถึง12ขวบ และมีทั้งทีมชายและหญิงครับเอาให้เห็นภาพก็คือ หน้าที่ของเขาคือส่งเสริมเด็กๆตั้งแต่อายุอนุบาลจนถึงเรียนประถมครับ โดยมีทีมฟุตบอลรองรับทั้งหมดเนี่ย รวม20ทีมครับคิดดูครับว่ามันต้องมีรายจ่ายมหาศาลขนาดไหน ด้วยจำนวนทีมที่มากขนาดนี้ครับส่งผลให้หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยฝืดเคืองและขาดแคลนครับตั้งแต่สิ่งอำนวยความสะดวกรวมถึงค่าจ้างสำหรับบุคลากรแม้ว่าจะอยู่ย่านดิดเบอรี่ครับซึ่งถือว่าเป็นย่านที่อยู่ของคนรวยในแมนเชสเตอร์แต่พวกเขากลับไม่ได้เงินสนับสนุนจากสภาเมืองครับฟังดูเหมือนเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับที่เฟรชเชอร์มอสเนี่ยเหมือนหัวใจของชุมชนแต่ว่าต้องมาเจอความยากลำบากในการทำตามอุดมการณ์ นาทีนั้นแมนยูไนเต็ดรู้ดีครับว่าจะปล่อยให้แหล่งสร้างวัตถุดิบชั้นดีล้มลงง่ายๆคงไม่ได้ครับพวกเขาจึงยื่นมือเข้ามาช่วยเพื่อสานสัมพันธ์เกื้อกูลอันยาวนานมีประเด็นเปิดเผยนะครับบอกว่าแมนยูไนเต็ดเคยยื่นข้อเสนอยื่นเงินให้2ล้านปอนด์ครับหลังจากที่แรชฟอร์ดนั้นแจ้งเกิดได้สำเร็จแต่ว่าเฟรชเชอร์มอสปฏิเสธเงินก้อนนั้นครับเขามองว่าเงินก้อนเดียวแก้ปัญหาได้แค่ชั่วคราวครับแต่สิ่งที่เขาต้องการคืออยากจะแก้ปัญหาตั้งแต่ระบบขึ้นมาซึ่งมันจะเป็นการแก้ปัญหาระยะยาวที่ยั่งยืนกว่า สุดท้ายเฟรชเชอร์มอสได้รับคำปรึกษาให้เข้าเป็นทรัพย์สินของชุมชนครับซึ่งจุดนี้จะเป็นกลยุทธ์ทำให้โรงเรียนฟุตบอลแห่งนี้มีความปลอดภัยในระยะยาวรวมถึงมีการผลักดันให้เป็นศูนย์กลางการพัฒนาเยาวชนในชุมชนด้วยครับซึ่งทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถเช่าพื้นที่สำหรับทำโรงเรียนในระยะยาวจากเทศบาลเมืองของแมนเชสเตอร์ได้ถึงตรงนี้ต้องยอมรับหัวจิตหัวใจนะครับโรงเรียนเล็กๆผลิตวัตถุดิบชั้นดีให้กับยอดทีมดังในเมืองแต่รายได้เข้ากระเป๋านั้นน้อยนิดเหลือเกินแม้หลายๆสโมสรจะพยายามเข้ามาช่วยเหลือโดยเฉพาะแมนยูไนเต็ดแต่พวกเขาก็ยังยืนยันครับว่าอย่าดีกว่า ขอแก้ปัญหาจากระบบดีกว่าจนกระทั่งได้รับการช่วยเหลือตรงนี้แหละครับณปัจจุบันครับ เฟล็ทเชอร์ มอส เรนเจอร์ ได้สปอนเซอร์อย่าง I Love Manchester ครับซึ่งเป็นองค์กรอิสระที่ทำหน้าที่ช่วยเหลืองานประชาสัมพันธ์เสริมสร้างภาพลักษณ์ให้กับเมืองแมนเชสเตอร์เข้ามาช่วยเหลือครับสิ่งเหล่านี้ครับนอกจากจะทำให้ชาวเมืองรู้ว่าโรงเรียนฟุตบอลแห่งนี้สร้างนักเตะให้กับทีมดังอย่างแมนยูไนเต็ดแล้วโลกลูกหนังก็จะได้รู้จักพวกเขาในวงกว้างมากขึ้นด้วยครับซึ่งถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับพวกเขาพัฒนาขึ้นในทุกๆก้าวด้วยการเปิดรับและเจรจากับ partner อื่นๆครับที่ทำให้ศูนย์ฝึกแห่งนี้รองรับเด็กได้มากขึ้นรวมถึงระบบการฝึกและสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีคุณภาพมากขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเพาะบ่มของนักกีฬาชั้นเยี่ยมของเมืองแมนเชสเตอร์ครับมันอาจจะเป็นการแก้ปัญหาแบบคนจนที่หยิ่งผยองนะครับ แต่นี่คือแนวทางที่ เฟล็ทเชอร์ มอส ยึดถือมาโดยตลอด และถึงณปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าพวกเขาคิดถูกครับหลังจากนี้ความยั่งยืนของ เฟล็ทเชอร์ มอส เรนเจอร์ กำลังเติบโตไปเรื่อยๆครับและหวังว่าสักวันหนึ่งในอนาคตอันใกล้นี้ครับเราอาจจะได้เห็นมาคัส แรชฟอร์ดคนต่อไปครับจากโรงเรียนผลิตแข้งลูกหนังรากหญ้าแห่งนี้ครับ เฟล็ทเชอร์ มอส เรนเจอร์ ฝากคอนเทนต์นี้ไว้ด้วยนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับรู้สึกอย่างไรนะครับแล้วก็ฝากช่องทางของเราไว้ตรงนี้ด้วยครับ YouTube Facebook Twitter Instagram นะครับรวมช่องทางในพอดแคสต์ด้วยครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand วันนี้ขอบคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blogdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast